ครับตอนนี้เราก็มา รีวิวบริเวณด้านหลังสวนอาหารนะครับ ตอนนี้เหมาะมากในการ มาชมกลางวันนะครับมาดูทิวทัศน์ที่มองไปคือวัดมกุฏคีรีวันนะครับ แล้วก็สวยๆนะครับถ้าต้องการเขาถ้ายังยิ่งบริเวณหน้าหนาวเนี่ยโอ้โห ยกนิ้วให้เลยครับ สวยมากนะครับ อยากให้มากันนะครับแต่ถ้ากลางคืนเย็นๆนะครับนี่มานั่งบริเวณนี้ แล้วก็มีหลอดไฟแสงวบๆคนเจ้าของบอกว่าได้ถึง4 ทุ่มแล้วกินยาวต่อไป นะครับ ก็สวยงามนะร้านอาหารแล้วก็มาบริเวณนี้กลางคืนแล้วก็ถ้าเกิดใครกลับบ้านไม่ได้ก็จะมีห้องละ800 บาทโอเคครับ ว่างมากันนะครับเดี๋ยวผมก็จะ แอบมา ครับ โอเคครับ ขอบคุณ FC ครับ